ตอนนี้เรากำลังเดินทางขึ้นภูเกษตร ภูเกษตรอาจารย์ เราอยู่ทั้งภู คนป่า <laughs> บางทีละพี่น้องกว่าสิไปฮอดนะคะ การทำบุญเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ กว่าจะไปถึง
เฮากะ
เกษตร หินหัวนาค เดี๋ยวจะไปหาเพิ่น
เพราะว่า
กราบเพิ่นดนๆ เที่ยหนึ่งค่ะ
ปีแล้ว
เฮ็ดอยู่หม่องถนนมันไปดีก็คนไปเฮ็ดหลายอยู่
บริเวณข้างๆ ก็จะเป็นป่าละเมาะ อยู่บนภูนะคะ
มันมายากครับผม บ่มีคนอยากมาเนาะ เอาก็มา
มันเป็น
หน่อมงหน่อไม้
ข้ามน้ำ
เป็นยังไง
โอ้ มันผมมาปลูกในที่ลาวดี
โอ้ ต้นลีลาวดีป่า
แม่น
ว้า
โอ้ นั่นน่ะ เห็นไหมน่ะ
ว้า
จริงๆ ด้วย
โอ้ ลีลาวดีป่า
ใช่ ต้นลีลาวดีป่าด้วยนี่
พ่อแม่มา
ไห้เป็นตามีแฮง ฮักอ้ายหลาย หวังสิตายมานา
ตายมานา
จะหนีพ่อแม่
หนีพ่อแม่มา
หายหาย
จะสอนคือหลาย
โอ้ เหรอ อ๋อ
เอาเขาสอนเพิ่นน่ะสิหนาวนะเจ
สอนท่าเต้นบ่
ตอนนี้เราก็จะพบกับถนน
ทางขึ้นโนน
ทางขึ้นที่เขาทำขึ้นมาให้นะคะ
เจ้าที่ป่าไม้ปลูก
ทางนี้เรียกพี่น้องมันแต่ว่า อุ้ย
เขาสิพ้อคนป่าป่ะนี่
เสียพ่อพาพระป่า
เข้านี่ดิ ตอนนี้เราอยู่ในป่า คนป่า
อ๋อ
อ้าว
อ๋อ อีหลีละเอียด
ว้าว ว้าว
ขึ้นมา
เราจะขึ้นไปกันนะคะ วุ้น
มีต้นไม้อย่างนี้
เรามาสมาชิก คุณยายก็ดีใจไหมคะที่ได้มาทำบุญ
ดี
ใจ ทำไมทำหน้าเหมือนไม่ดีใจเลย
เสียงมาทำบุญ
เออ คน เราเอาขาเรามานำเลย ขาที่สาม
2 โลเจ้าสิย่างขึ้นจังได๋ข่อยว่า
2 โล
นี่พี่น้อง โอ้ my god
นั่งขา
เดี๋ยวจะมี
อันนี้สนนะ
หิน เดี๋ยวสิให้เบิ่งหินเด้อ หินมันจะเป็นรูปเต่า
เต่า
รูปเต่า รูปเต่า นี่ เดี๋ยวเบิ่งเด้อจักหน่อยเด้อ นี่ละ สิอยู่แถวนี้ละ เห็นอยู่บ่ล่ะ นี่ หรือเปล่า ยัง ยัง อ๋อ กำลังขึ้นไป
ไม่
อันนี้ก็อยู่
เอากับปลาเนาะคุณนะ
ผู้เกษตรนี่จะอยู่เสนางคานิคมพี่น้องอยู่ บ้านหนองไห้
บ้านหนองไห้
หน้าอุดมพี่ละขี่มาทางพี่เนาะขึ้นทางภูมาอำนาจเจริญเนาะค่ะ นี่ตรงนี้แหละ
นี่เสือพ่อ
เสือ
นี่
เสือเสือเสือ
เห็นไหม
เห็นเสือป่ะนั่น
เห็นเหมือนไหม
นี่
เออมันเต่า
นี่เหมือนเต่าไหมเนี่ยเห็นไหมเต่า
มึงเสือคนนี้คนเตะตื่นเต้นเสืออยู่
เออ นั่นนี่เสือพร้อมนั่นเสือเสือ
ไหนนี่ก็ โอ้ อยากกินลาบเสือ
โอ้รูปเต่าอีหลีเนาะ
ลูกเต่าค่ะ
จริง
นี่ไงปราบเซียนตรงนี้ด้วยนะคะ โอ้ พี่น้อง
ไม่หกแล้วมาไป ไม่ใหญ่แล้ว
โอ้มันก็ใหญ่แต่ไหน
จะฮอดแล้วจ้า
มันเป็นป่าสงวนมัน
ฮอดแล้วพี่น้องนี่
แจ้งว่า
อันนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่บ่ฮะ
แม่นนี่ล่ะสุงนามาลีสุงมา
ไม่แล้ว
ตอน
เอ๊ะคนเฮ็ดไหม
ตอนผมมาบ่ทันได้เฮ็ดซ้ำ
นี่
เจ้าคนบาปประเทศ
อืม
เห็นศาลาแล้วเราก็จะเดินทางไปที่กุฏินะคะ
มาถึง
อยู่บนนั้นเนาะอาจารย์อยู่อยู่ดอก
อ๋อ กดอิดคนใส่มาสั่น
อันนั้นพระองค์นั้นเคยเป็นคนสร้างช่วยอาจารย์แล้วนี่กับกลุ่มองค์สีขาว
สีแล้วสีขาวๆเนาะ
แม่นองค์สีขาวนั่น
แหมเนาะซื้อสีมาท่า
ไม่หลาย
แม่น
แต่ขนาดซื้อสีมาท่าข่อยยังถือใส่ลายป้ายสีมาทั้งซ้ำ
นี
ธรรมดา
่ อาจารย์ลองหดเอากำลังหดน้ำอยู่
บ่
โอ้แม่นเล่าดอก สิพาอยู่ในนี้
เราจะอยู่
แล้วค่ะพี่น้องตอนนี้เฮาก็ ซื้อของมาถวายอาจารย์เพิ่นอยู่บ่ผู้นี่ บ่ได้มาดอก
ท้ายรถ่
นี เปิดท้ายรถกองฟ้า
นี่แหละมันซับหัวผมนี่
ของ มาสิถวายนะพี่น้องมาถือมาเฮา <laughs> บ่ตอนนั้นบ่แม่น
อันนี้ก็แม่นบ่
บ่
อ๋อเขามาวัดป่าเขา เอางูมาถวายผมบ่
<laughs> เอามาปล่อย <laughs> ให้กองฟ้าเอาน้ำก็ได้ เดี๋ยวจะไปเข้ามาดูนะคะว่าอาจารย์อยู่ไหม คุณยาย ซักให้คนเฒ่า ค่ะมาถวาย
สาแหละ น้ำ
น้ำ อาจารย์มาอยู่น่ะเนี่ย
<laughs> สวัสดี
สวัสดีครับ
นี่กระโหลกเลย
เอายาย
มึงว่าเห็นไหมแบบงาม
ไป ไม่ถวาย
บ่
ได้นี่
เลย
ฟาดคือคำใหญ่แต่ค่ะ
สาธุ
อุ้ยการกินบนข้ามของเลยบ่
บ่แม่นเมียงได้ค่ะนี่
กิน
น้องรับต้องยอมเอา
โอ้จะยังไปกินบนข้ามเลย
ยอมเอายอมเอา
ยอมกิน
บ่แม่นว่าให้เบิดก็จะ
พอแล
กินข้ามโอ้ย
้วก็หูจักความอยู่เนาะ
ยายเอาบ่
เกี่ยวหมากว่าคุณยาย
แล้ว
ใช่หรอ
อุ้ยน้ำลายแตก
ครับ
อุ้ย บ่กล้า
ผมอยากอาจารย์
ลองเบิ่งบ่พี่ก้อง
บ่ดี
โดนเขาให้เอาใจไว้ซึ่ง ไปถามว่าสิรับอะไรไหมหัวกระจาย
ข้างๆผมซื้อได้แล้ว